ในหัวข้อนี้เราก็จะมาเรียนรู้เรื่องของการตกแต่งตารางกันบ้างค่ะ และก่อนที่จะไปดูการตกแต่งตาราง ในที่นี้ผู้สอนขอจัดรูปแบบของตารางเพิ่มอีกหน่อยแล้วกันนะคะ ก็โดยการมาปรับขนาดของคอลัมน์ใหม่ให้เล็กลงอีกนิดนึงค่ะ โดยวิธีการก็คือให้เลื่อนเมาส์มายังเส้นแบ่งคอลัมน์นะคะ โดยให้เมาส์ pointer เปลี่ยนเป็นรูปนี้ค่ะ จากนั้นก็ให้คลิกลากเส้นประนี้ไปวางยังตำแหน่งใหม่ที่เราต้องการได้เลยแบบนี้นะคะ ส่วนคอลัมน์อื่นๆก็สามารถที่จะปรับขนาดใหม่ได้ตามต้องการค่ะ ทีนี้สำหรับการปรับขนาดของแถวก็ใช้วิธีการเดียวกันนะคะ และเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็มาดูเรื่องของการตกแต่งตารางกันค่ะ โดยโปรแกรม Word ก็ได้มีการจัดเตรียมรูปแบบตารางสำเร็จรูปหลากหลายสไตล์เอาไว้ให้เราเลือกนำมาประยุกต์ใช้กันนะคะ โดยแต่ละชุดสไตล์ก็จะมีการกำหนดสีที่กลมกลืนกันทั้งสีพื้น สีเส้นขอบ รวมถึงสีข้อความภายในตารางด้วยค่ะ โดยวิธีการก็คือให้ไปคลิกเลือกที่แท็บดีไซน์ก่อนค่ะ จากนั้นก็ให้มาคลิกเลือกสไตล์ที่ต้องการได้จากในส่วนของ Table Style ตรงนี้นะคะ โดยเมื่อเราเลื่อนเมาส์ผ่านรูปแบบใด ก็จะมีการพรีวิวรูปแบบของสไตล์นั้นๆให้เห็นด้วยแบบนี้ละค่ะ หรือจะมาคลิกที่ปุ่มลูกศรตรงนี้นะคะ เพื่อเปิด Gallery Table Style ขึ้นมาแบบนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ ก็จะปรากฏ Dialog Box ดังแสดงขึ้นมานี้ค่ะ โดยจะเห็นว่าจะมีรูปแบบของตารางให้เลือกใช้งานมากมายเลยนะคะ ในที่นี้ก็ลองคลิกเลือกรูปแบบที่ต้องการได้เลยค่ะ ในที่นี้ผู้สอนจะคลิกเลือกแบบนี้แล้วกันนะคะ ก็จะเห็นว่าตารางของเราก็จะเปลี่ยนไปตามรูปแบบของสไตล์ที่เลือกใช้ค่ะ เพียงเท่านี้ก็จะได้รูปแบบตารางที่สวยงาม แถมประหยัดเวลาอีกด้วยค่ะ และหากต้องการจะยกเลิกการใช้งานสไตล์ที่เราได้เลือกไปเมื่อสักครู่นะคะ ก็สามารถทำได้ด้วยการคลิกเลือกที่ตารางก่อนค่ะ จากนั้นก็ไปคลิกที่ปุ่มลูกศรนี้อีกครั้งนะคะ แล้วก็มาคลิกเลือกที่คำสั่งเคลียร์ค่ะ แต่เอาเป็นว่าในที่นี้เราจะยังไม่เคลียร์สไตล์ดังกล่าวแล้วกันนะคะ และนอกจากนี้เรายังสามารถปรับแต่งตารางเองได้ค่ะ อย่างเช่นในตัวอย่างนี้ รูปแบบสำเร็จรูปหรือว่าสไตล์ที่เลือกไป อาจจะยังไม่ถูกใจนัก เราก็สามารถที่จะมาปรับแต่งเพิ่มเติมได้นะคะ อย่างเช่นจะมาใส่สีพื้นใหม่ให้กับเซลล์ ก็ให้มาคลิกเลือกเซลล์ที่ต้องการก่อนค่ะ จากนั้นก็ให้ไปคลิกที่ปุ่ม Shading นะคะ แล้วก็ให้คลิกเลือกสีที่ต้องการได้เลยค่ะ โดยต้องการจะปรับแต่งเซลล์ไหนก็ให้คลิกเลือกที่เซลล์นั้น แล้วก็ไปคลิกเลือกสีใหม่ที่ต้องการค่ะ นอกจากนั้นในส่วนของเส้นตารางเอง เราก็สามารถที่จะมาปรับเปลี่ยนรูปแบบของเส้นได้เช่นกันนะคะ ก็โดยการคลิกเลือกที่ตำแหน่งที่เราต้องการก่อนค่ะ จากนั้นก็ไปคลิกที่ปุ่ม Border นะคะ แล้วก็ให้มาคลิกเลือกรูปแบบเส้นที่เราต้องการค่ะ เอาเป็นว่าในที่นี้ผู้สอนจะยังไม่มีการปรับแต่งเส้นนะคะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงตัวอย่างของการทำงานกับตารางค่ะ ก็ลองนำไปประยุกต์ใช้งานกันดูนะคะ